อ้ายนอนตื่นเช้าอากาศสดใส นอนนาเลี้ยงไก่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา พออยู่พอกินเป็น
น้องครับน้องครับ
อิหยังคะ
แม่นโทรศัพท์น้องบ่ครับ
แม่นอยู่ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะที่เก็บให้ ถ้าแม่นมันเสียแม่หนูต้องจมหูซ่าแท้เลย ขอบคุณเด้อค่ะ นี่ค่ะ เป็นการตอบแทนที่เก็บโทรศัพท์ให้หนู
บ่เอาครับ
เอ้าบ่เอาอีหลีบ่
บ่ครับ
ซั้นหนูไปก่อนเด้อค่ะ หมู่ท่าอยู่ ขอบคุณหลายหลายค่ะ จิบจิบโทษทีเด้อที่มาสาย
บ่สายดอก นี่มันบ่ายแล้ว
ที่เรามาสายเพราะเฮ็ดโทรศัพท์ตกแล้วก็
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังฟ้าวมาเฮ็ดรายงานเดี๋ยวส่งบ่ทันก็ติดรออีก ติ๊ก คนเก็บขยะคนนั้นมันยิ้มให้มึงน่ะ มึงระวังไว้เด้อ คนพวกนี้ไว้ใจบ่ได้
บ่มีหยังดอก มึงอย่าคิดหลาย
เฮ้ย มึงอย่าว่าเด้อ นั่นย่างวนไปวนมาหลายรอบแล้วบ่แม่นสิมาลักกระเป๋ากูบ่เก็บไว้ก่อน
มึงก็มองโลกในแง่ร้ายเนาะ
ไว้ใจบ่ได้ดอก แต่งตัวก็สกปรก หน้าตาก็บ่ดี แถมยังเป็นคนเก็บขยะอีก สภาพแบบนี้นะ เป็นคนบ่ดีแท้ๆเลย
มึงเอาหยังมาวัดว่าเขาดีบ่ดี
ก็สายตากูนี่เดะ เบิ่งก็รู้แหล้วว่าดีหรือบ่ดี
เอาจั่งซี้ถ้ามึงแนมด้วยสายตาแล้วรู้ทุกอย่าง มึงก็ท่ากูอยู่นี่แป๊บหนึ่ง
มึงสิไปไสนั่น
อ่ะนี่ กูให้มึง
อิหยัง บักส้มกับแก้วมังกรนี่นะ
เออ กูจะให้มึงเลือกเด้อ ว่าบักส้มหน่วยใดหวาน
มึงเล่นอีหยังของมึงนี่
เออน่าเลือกแล้วก็กินให้เบิ่งนำใส่ว่าแนมด้วยสายตาแล้วหูเบิดซุอย่าง
โอ้ยเรื่องแค่นี้จิบจิบเบิ่งนี่หน่วยนี้หวานสุด ดูแล้วจำแล้วนำไปใส่เข้าใจบ่
เซิ้นแซ่บเลยจ้า
เบิ่งนี่เบิ่งว่าเป็นหยังโอ้ยส้มแม่งสมสมซื้อเลยไม่ใช่ใช่มึงถามเลยเนี่ย
ให้ทายเบิ่งว่าเนื้อข้างในนี่มันเป็นสีม่วงหรือสีขาว
เฮาว่าสีเข้มๆแบบนี้เฮาว่าข้างในต้องเป็นสีม่วงแท้เลยแม่นสีม่วง
อ่ะ ลองปาดเบิ่ง
อุ๊ยสีขาว
เห็นบ่จิบ
อีหยังของมึง
เห็นบ่บักส้มที่โตคิดว่ามันหวาน แต่โตกินเข้าไปแล้วมันส้มแก้วมังกรที่โตคิดว่าเนื้อข้างในเป็นสีม่วง แต่ผ่าออกมาเป็นเนื้อสีขาว
แล้วจั่งใดต่อ
คนเฮาบ่ควรตัดสินผู้อื่นจากภายนอก เพียงเพราะเฮาเอาความคิดเจ้าของมาตัดสินผู้อื่นว่าเขาดีบ่ดี
อืมเฮาเข้าใจแล้ว
คนบางคนเขาอาจจะเป็นแค่คนเก็บขยะแต่งตัวมอมแมม แต่เขาอาจสิดีกว่าคนที่แต่งตัวดีแต่ไร้น้ำใจ
มึงก็เทศกูปานพาเนาะสาธุอุ๊ย
จำได้บ่ตอนที่กูสิบอกว่าโทรศัพท์กูตกเสีย มึงก็บ่ฟังกู
อืมต่อไปนี้เฮาสิบ่แนมไผจากภายนอกอีกแล้วเฮาสินำเข้าไปในตับ ไต ไส้พุง ยันไส้ติ่งเลย
เฮาว่าโตแนมเลิกโพดว่ะ บ่แม่นผีปอบ
นั่นเห็นบ่มึงคาแต่เทศกูอยู่นั่นล่ะรายงานก็บ่ได้แล้วอยู่ฟ้าวเฮ็ดครูเบี้ยก็ให้ติดล้ออีกโอ๊ย ใช่ล่ะปากกา
ศึกษาก็แค่มสามทำงานรับจ้างเหงื่อไหลไคลย้อย เสื้อผ้าก็เก่ามีเงินบ่พอร้อยเจ้าหนี้ก็รอคอย